มาดู DE กันมั่งนะครับโอเคลบหมดเลยเราไปดูที่มันก่อนเนาะ มันนักลงทุนล่าสุดคือแท่งไหนนะครับก็คือแท่งนี้แท่งเขียวนี้ทำผลงานปิดเนื้อตรงนี้ได้เนาะเราตีไว้ สีขาวเป็นของมันนะครับ โอเคเรามาดูนิดนึงว่าถ้าเกิดว่ามัน สมมุติว่ามันเกิดทำกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ได้ตรงนี้ราคามันจะลงไปได้ถึงไหนเราลองไปดู3เดือน เราจะเห็นว่าของ3เดือนอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับเราตีเป็นเส้นไว้นิดนึงก็ได้เพื่อสังเกตนะครับ เดือน นักลงทุนล่าสุด โอเคเราตีไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเรากลับไปที่มันเหมือนเดิมมันนะครับถ้าราคาจะขึ้นแท่งแดงนี้ต้องปิดเนื้อได้แล้วแต่พอทำผลงานไม่ได้กลายเป็นไซด์เวย์เนาะเพราะฉะนั้นแท่งล่าสุด เป็นการเดินทางย่อยกลุ่มนักลงทุนย่อยอยู่ตรงนี้ของ time frame มันนะครับ ย่อยมัน คราวนี้เราไปดูเนาะ นะครับตอนนี้ราคาลงมาเสียบไส้ตรงนี้แล้วแท่งนี้อีก4วันจะปิดถ้าเกิดว่ามีการกลับตัวได้ใน time frame week หรือมีกลุ่มนักลงทุนขา buy ใน time frame week เราจะ buy ได้นะครับโอเคเราไปดูต่อ เรามาดูถ้าจะเกิดกลุ่มนักลงทุนขา buy ใน time frame week ต้องชนะแท่งไหนแท่งนี้แท่งนี้ปิดเนื้อแท่งนี้ได้เห็นไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกลุ่มนักลงทุนล่าสุดถ้าจะชนะ เป็นกลุ่มนักลงทุนล่าสุด ฝั่ง buy ได้คือจะกลับตัวได้ต้องชนะแท่งนี้ใน time frame week ของ time frame week นะครับ เพราะฉะนั้นขอบเขตอันนี้มันก็จะกลายเป็นขอบเขตในการเทรดของเราด้วยใน time frame เล็กเนาะคราวนี้เราไปดูต่อว่าโอเคราคาเนาะมันจิ้มลงมาแทนที่มันจะปิดเนื้อได้เพื่อจะลงมันถอดไส้ขึ้นแท่งเขียวล่าสุดถอดไส้ขึ้นเราไปดู time frame day ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มนักลงทุนขา buy เราจะ buy นะครับ buy ไปถึงขอบสีม่วงตรงนี้เนาะ พอเรามาถึง time frame day เราดูกลุ่มนักลงทุนล่าสุดเกิดกลุ่มนักลงทุนล่าสุดหรือยังเราดูนิดนึงว่า ต้องชนะแท่งไหนมันถึงจะเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ได้เนาะ แท่ง เราจะเห็นว่าแท่งนี้แท่งเขียวนี้สามารถทำผลงานกับ แท่งก่อนหน้าได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้พอชนะได้แท่งนี้เป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1ได้เนาะ เราตีได้เลยอันนี้คือกลุ่มนักลงทุนล่าสุดไม่ใช่กลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่1เป็นกลุ่มนักลงทุนล่าสุดของ time frame day มี2อย่างคือไม่ย่อลึกก็ไปเลยคราวนี้เขาจะบอกเราที่ H4 เนาะพอเราดรอปมาดูที่ H4 มาหากลุ่มนักลงทุนขา buy ล่าสุดให้เจอก่อนก็คือแท่งนี้เป็นไส้สำคัญเนาะแท่งที่ปิดเนื้อได้ก็คือตรงนี้นะครับ พอปิดเนื้อได้เนาะแท่งเปิดมาดันราคาขึ้นเลยนะครับแสดงว่าถ้าเกิดอีก 2 ชั่วโมงแท่งนี้จบจะกลายเป็นแท่งแรง buy ล่าสุดของ Time Frame H4 และมีสิทธิ์ที่จะขึ้นต่อได้เลย ไม่ย่อลงไปลึกแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูว่าโอเคแล้วไอ้แท่งนี้เดินทางยังไงใน Time Frame H1 เรา drop ไปที่ H1 ปรากฏว่าโอเคใน H1 จบแท่งเรียบร้อยเนาะแล้วกำลังจะจบแท่งนี้ด้วย แสดงว่าจะเกิด sideway เราตีกรอบหลัก ก่อน เพราะว่ามันกำลังจะเกิด sideway และอันนี้เดี๋ยวเราต้องตีนะครับเป็น กลุ่มนักลงทุนย่อยเนาะแต่รอให้จบแท่งก่อนนะครับ ย่อย สีฟ้าโอเค คราวนี้เราจะเทรดยังไงดี ถ้าให้ดีเลยคือระยะการ buy ของเราอะถ้าให้ชัวร์คือให้มันชนะขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับแล้วค่อย buy ถ้าชนะแค่นี้ ยังไม่ต้อง buy ก็ได้รอให้มันมีแท่ง confirm ชนะกรอบสีนี้อีกทีนึงแล้วค่อย buy เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป ถ้าจะ sell ก็คือต้องชนะแบบนี้เกิดกลุ่มนักลงทุนกลุ่มใหม่แล้วเราก็ sell ลงไปหาโซนข้างล่างได้ ตรงนี้สำคัญไหมตรงนี้ก็สำคัญตีไว้เลยนะครับ ทำผลงานได้กับแท่งก่อนหน้าเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ สีฟ้า โอเค คราวนี้เนาะถ้าเกิดว่ามันถอดไส้ขึ้นมาแบบนี้ล่ะ มันจะลงมันต้องปิดเนื้อ ถ้าลงไม่ได้มันจะปิดไส้ ถ้าปิดไส้แบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับ แล้วใน time frame 30 นาทีเกิดกลุ่มนักลงทุนขา buy เราสามารถ buy ขึ้นไปออกตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอแท่งนี้จบตีกรอบนี้ให้เสร็จ แล้วเราก็ค่อยดูว่าราคามันจะไปแบบไหน อันนี้คือ แผนเทรดของ DE นะครับ